Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยนะคะแล้วก็วันนี้อยู่กับช่วงเวลาของ Learn and Share ค่ะซึ่งเวลาที่เราจะพูด Learn and Share เนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจนกับน้องไมค์
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง แล้ววันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่เจน แล้วพี่เจนก็อยู่กับไมค์
อ่ะ ใช่พูดสลับกันไปมาเพราะว่าคุยกันอยู่สองคนเนาะแต่ประเด็นที่เรามาคุยในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการพูดคุยเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การคุยแบบเธอเป็นยังไงบ้างนะเธอช่วงนี้งานหนักไหมหรือว่าเอ้ย
อืม วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
มันไม่ใช่แค่นั้น เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Deep Talk ค่ะเพราะว่าการสื่อสารนะคะมันไม่ใช่แค่ถามว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
อยู่ดีๆก็อยากทำ EP นี้ขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าโดยปกติแล้วอะเราคุยกันยังไงนะเราแค่คุยกันไปคุยกันมาเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกันจริงๆว่าเฮ้ย
เป็นยังไงบ้างที่มากกว่าเป็นยังไงบ้างเออ
ใช่แล้วก็บังเอิญไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งมาซึ่งเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจและมันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะก่อนอื่น Deep Talk คืออะไรคะไมค์
Deep Talk ก็คือถ้าแปลเป็นความหมายให้สวยงามนะคะก็คือการพูดคุยเชิงลึกที่มีความหมายมีอีกชื่อหนึ่งว่า meaning conversation ค่ะ
อือหือ
เป็นการเปิดเผยข้อมูลตัวเองหรือว่าการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับความคิดของใครบางคนความรู้สึกสิ่งที่พวกเขากำลังประสบพบเจออยู่ไม่ว่าจะเป็นความคิดความเชื่อศาสนาดนตรีเพลงความชอบต่างๆถ้าใครยังนึกไม่ออกนะคะว่าเราเคยมีการ Deep Talk กับเพื่อนๆหรือว่ากับคนรอบตัวไหมนะอาจจะลองนึกภาพเราคุยกับใครสักคนนี่แหละเริ่มจากเรื่องหนึ่งแล้วไปจบเรื่องสองสามสี่ห้าหกชีวิตตางๆนานามีการมองฟ้าแล้วมันไหลไปเรื่อยๆแล้วพอคุยเสร็จอะค่ะก็มีความรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกได้รับอะไรบางอย่างจากการคุยสนทนานี้จังมันอิ่มเอมใจมันได้ไปคิดต่อยอดอะไรเกิดความรู้สึก
อืม่ เออ
emotion มากมายกับการบทสนทนาเนี้ยเนาะอืม
อืม แล้วอีกจุดสังเกตหนึ่งที่พี่เจนคิดว่ามันคือการ Deep Talk คือเรากล้าที่จะเปิดเผยตัวตนจริงๆของเราอะความไม่รู้ความไม่ชอบความ
นิสัยอคติ
ใช่
ต่างๆที่ตัวเราแบบบางคนอาจจะแบบคุยไปคุยมาอาจจะเผยความอ่อนแอที่อยู่ข้างในให้คนอื่นเห็นก็ได้
ใช่ คือการคุย Deep Talk ที่คือการที่เราเหมือนเปิดสิ่งที่อยู่ข้างในออกมากับคนคนหนึ่งที่เราไม่ได้สามารถเปิดได้กับทุกคนพี่เจนคิดว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
Deep Talk
Deep Talk อืม
มี Deep Talk แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราและสำคัญเหมือนกันแต่มันคือคนละอย่างกันกับ Deep Talk นั่นก็คือ
ค่ะ
Small Talk หรือว่า Chit Chat นั่นเองก่อนที่เราจะ Deep Talk กับใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆกันก่อนไหมเพื่อสร้างความสัมพันธ์เนี่ยอย่างเช่นโอเคพี่เจนสนิทกับมายอยู่แล้วเราก็ไม่ได้มานั่งคุย
อืม
Deep Talk กันทุกวันหรอกแล้วก็ Chit Chat กันบ้างเฮ้ยมายเป็นไงช่วงนี้
เออ
สบายไหมกินอะไรช่วงนี้มีร้านอะไรเปิดใหม่อ่ะเป็นการ chit chat กันปกติหรือว่า small talk กันปกติค่ะไอ้การ small talk นี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันมันก็ช่วยทำให้เราได้สานสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้วก็เหมือนเราได้พูดคุยมันก็เกิด
อืม
connection แล้วก็เกิดความสุขเล็กๆน้อยๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เรามาทำงานเนาะก็ต่างคนต่างทำงานแหละ บางทีก็อาจจะลืมว่าเออเราเคยมี deep talk กันนะหรือว่าเราเคยที่จะคุยกันแต่ว่าการ small talk ก็เป็นการพูดคุยเล็กน้อยที่ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ห่างห่างหายกันไปอืม
ใช่ ขึ้นอยู่กับความสบายใจสถานการณ์ตอนนั้นว่าอ่ยากคุยแบบไหนอะไรเนาะอืม
ใช เรามาพูดถึงคำว่า deep talk แล้วค่ะ ก็จะมาแชร์กันว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วอ่ะเราชอบพูดคุยแบบไหนกันมากกว่ากันระหว่าง chit chat หรือว่า small talk
ชอบ Deep Talk มากกว่า
อืม
แต่ก็แล้วแต่สถานการณ์เหมือนกัน เออแต่ว่า chit chat ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้พูดเยอะเลยอะพอนึกถึงตัวเองอะไม่ค่อยได้ chit chat กับใครเท่าไหร่เลยส่วนมากจะไม่ค่อยคุยแต่พอมีเรื่องที่แบบเฮ้ยอยาก Deep Talk กับใครสักคนนึงเพื่อความสบายใจอะเราก็จะมีจุดหมายในการไป Deep Talk เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยรู้สึกว่าตัวเองน่าจะ
อืม
prefer ไปทางDeep Talk มากกว่าแต่ small talk ก็เกิดขึ้นแหละ
อืม
เออเกิดขึ้นแบบไม่ได้รู้ตัว
รู้สึกว่า small talk อะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายไหมนะแต่ว่าตัวไมค์ก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันค่ะ small talk
อื ม
ส่วนใหญ่จะเอนเอียงไปทาง deep talk มากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราคุย small talk แล้วบางทีมันเกิดความ dead air เออจะตอบถูกดีไหมหรือตอบไม่ถูกดีไหมแต่ว่า
เออ
deep talk ก็คือขึ้นอยู่กับบุคคลด้วย
อื
อืมไม่ใช่ว่าแบบ
ม เรา deep talk ได้กับทุกคน
เออได้กับทุกคนเออใช่อันนั้นคงอาจจะดูแบบว่าเออดูแปลกๆหรือว่า
อืม เออ
นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าแล้วถ้าเราอยากที่จะเป็นคนที่เริ่ม Deep Talk อะค่ะกับคนรอบข้างเราจะทำได้ยังไงบ้างอย่างแรกนะคะที่เราจะเริ่มการ Deep Talk อะกับใครสักคนได้แน่นอนว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกคือเราต้องเลือกคนให้ถูกด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบ
เออ
Deep Talk หรือตัวเราเนี่ยแหละจะมีความรู้สึกว่าคนนี้ได้นะคนนี้ไม่ได้นะ
อืม
ซึ่งการก่อนจะ Deep Talk อะอาจจะต้องเริ่มจากการ small talk เล็กๆก่อนแล้วดูว่าคนนั้นอะมีแนวโน้มความสนใจไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับเราไหม อย่างที่สองค่ะคือเราอาจจะยิงคำถามไปเปิดไปก่อนจากการที่เคยยิงคำถามว่าที่ตอบได้แค่ใช่กับไม่ใช่แต่เป็นการถามความรู้สึกของอีกฝ่ายอาจจะได้รายละเอียดการพูดคุยมากขึ้น
หรือว่าเริ่มจากการแบบช่วงนี้เป็นยังไงบ้างจริงๆมันก็เริ่มไปสู่ Deep Talk ได้นะถ้าเราแบบบังเอิญไปถามกับคนที่เขากำลังแบบรู้สึกแบบอยากพูดอะไรบางอย่างหรือมีอะไรในใจอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม ใช่หรือว่าแค่แบบพี่เจนกับข้าวอร่อยไหมพี่เจนก็ตอบแค่แบบอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นวันนี้พี่เจนเอากับข้าวอะไรมากินเออ
อืม เออ
มันก็จะเป็นได้มากกว่านั้นใช่
ซื้อมาเหรอเออ
อย่างต่อไปค่ะคือการโฟกัสบทสนทนาค่ะเราต้องเป็นผู้ฟังอย่างตั้งใจให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าตัวเราอะสนใจแล้วก็ไม่ได้ฟังเขาไปงั้นๆนะ
พี่ว่าข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับ Deep Talk อ่ะ
มันคือเสน่ห์ของการพูดคุยด้วยเนาะ
มันคือต้อง Deep Talk มันคือการต้องตั้งใจฟังอีกฝ่ายจริงๆ
อย่างต่อไปค่ะคือการแสดงความรู้สึก empathy ต่อบทสนทนาให้เขาเห็นว่าเออเราเข้าใจที่เขาพูดนะอืม
หรือว่าเรารับฟังอยู่นะ
ใช่แสดงความจริงใจออกไปอะเนาะ
เราไม่ได้ตัดสินเธอนะ
อย่างสุดท้ายค่ะ และถ้าบทสนทนานี้เริ่มมีให้เราได้สอดแทรกประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ และขอความเห็นจากบทสนทนาเราก็สามารถทำให้เกิดการ Deep Talk ต่อไปได้อืมมันเหมือนว่านอกจากเขาจะแชร์ในส่วนของเขาแล้ว เราก็สามารถแชร์ในส่วนของเราได้ มันเหมือนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรื่องราวกันอื่ม
ใช่ ใช มันก็สนุกดีเนาะกับการ Deep Talk อ่ะ จริงๆแล้วความรู้สึกส่วนตัวคิดว่า Deep Talk อ่ะมีประโยชน์มากๆโดยประสบการณ์ส่วนตัวนะเพราะว่าตัวเองก็ใช้วิธีนี้อยู่เรื่อยๆเนืองๆ
ค่ะ
ตลอดตลอดอะไรเงี้ย บางครั้งก็ตั้งใจบางครั้งก็แบบไม่ได้ตั้งใจนอนๆ
แต่ว่ามันไหลไปเรื่อย
ใช่นอนๆคุยกันอยู่กับเพื่อนแล้วก็อยู่ดีๆก็กลายเป็นว่าคุยสัพเพเหระแล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายนอนร้องไห้กันอยู่2คนเพราะว่า Deep Talk กันถึงเรื่องของแบบชีวิตตัวเองมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราได้เห็นแง่มุมต่างๆแล้วก็ได้ระบายความรู้สึกออกมาด้วยนอกจากประโยชน์ที่พี่เจนคิดว่าโดยส่วนตัวของตัวเองแล้วเมื่อกี้ก็ได้ไปเห็นหลายๆโพสต์ใน
ๆอืม
Facebook ซึ่งมันก็เป็นที่มาของ episode นี้แหละอย่างของเพจของคุณแชมป์อะค่ะทีปกรณ์อะเขาก็แชร์มาว่าคิดว่าการมีคนที่คุยลึกๆอะให้เราได้เป็นเราได้จริงๆเปิดเผยทุกอย่างแบบไม่ต้องมีกรอบหรือว่ามีเปลือกหรือต้องมีมารยาททางสังคมแม่งโคตรสำคัญเลยเมื่อวานพอดี Deep Talk กับเพื่อน2คนเหมือนได้อาบน้ำเย็นรู้สึกสบายจนมาถึงวันนี้
อืม
แค่อยากจะให้นึกภาพออกว่าเนี่ยแหละประโยชน์ของ Deep Talk ที่หลายๆคนสื่อสารออกมามันเป็นในรูปแบบนี้อย่างของคุณฮ่องเต้อะค่ะเจ้าของเพจ Art of ฮ่องเต้อะเขาก็แชร์นะเขาบอกว่านานๆทีได้นั่ง Deep Talk กับส้มก็ดีเหมือนกันเห็นตัวเองในมุมอื่นๆบ้างเห็นปัญหาในระดับโครงสร้างเห็นว่าเราจะเติบโตไปอีกแม้ยังไม่มีแผนชัดนักแต่แค่รู้ว่าเราอยากเติบโตไปอีกก็เยี่ยมแล้วคือพอเรานั่ง Deep Talk อะเราได้สะท้อนตัวเองด้วยอะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร
ใช่ บางทีการที่เรา Deep Talk ไม่ใช่แค่การระบายความรู้สึกส่วนตัวแต่ว่าเราได้อะไรกลับมา เพื่อนอาจจะสะท้อนสิ่งตัวเราเนี่ยแหละว่าเออตอนเนี้ยเรามีอารมณ์แบบไหนเรามีความสุขไหมเรามีแผนการยังไงให้เราได้ตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้อืม
นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ชื่อว่างานวิจัยแอบฟังความสุขชื่อน่ารักมากทดลองโดยนักจิตวิทยานะคะชื่อว่าคุณแมนติสถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะได้ทำการทดลองนี้กับนักศึกษา แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าถ้าเราคุยเรื่องที่มีสาระอย่างลึกซึ้ง หรือว่าที่เราเรียกว่า Deep Talk กับเพื่อนเนี่ยก็จะมีโอกาสพบความสุขได้มากขึ้นค่ะ แล้วเขาก็บอกอีกว่าเราสามารถค้นหาความหมายจากการ Deep Talk ได้ อันนี้เห็นด้วยมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราเจอเพื่อนแต่ละครั้งเราจะพูดคุยกันแล้วหลังจากการจบบทสนทนานั้นเหมือนเราจะตกตะกอนอะไรบางอย่างแล้วทำให้เรารีเช็คตัวเองบางอย่างเกิดขึ้นด้วยอะและอีกสิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่ามันเป็นประโยชน์จากการ Deep Talk แล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากการ Deep Talk ได้ inspiration มาจากเพจของคุณนิวกลมเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราอนุญาตให้เราเป็นตัวเองได้ทุกอย่างอะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแบบเหมือนกล้าที่จะเปิดใจกล้าที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์เจ็บปวดแล้วก็สับสนอะเราเหมือนจะทำให้เราอะใกล้ชิดกันมากขึ้นกับคนคนหนึ่งเหมือนเราทุกคนมันมี ส่วนนั้นอยู่แล้วอะแต่ว่าหลายๆคนก็พยายามที่จะแบบฉันไม่อยากอ่อนแอฉันไม่อยากอ่อนด้อยแล้วก็ฉันอยากจะเป็นคนที่รู้ทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยแต่รู้สึกว่าการถ้าเราได้ Deep Talk อะมันทำให้เราเห็นความเป็นเรา
อืม
ธรรมดาคนหนึ่งที่รู้สึกว่าก็อ่อนแอก็อ่อนด้อยก็ไม่รู้บางเรื่องก็ได้อะไรเงี้ยและอีกคนนึงก็ยอมรับรับฟังมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น
อืมใช่
ระหว่างคนสองคน
เพราะว่าบางทีอะค่ะความสัมพันธ์ของคนสองคนน่ะเนาะมันไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect ทั้งคู่อะเออเธอก็เป็นเธอฉันก็เป็นฉัน
เนี่ยคือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ Deep Talk
เราพูดถึงเรื่อง Deep Talk กับคนรอบๆตัวกับเพื่อนกับความสัมพันธ์ต่างๆไปแล้วเนาะสิ่งสำคัญเลยอะค่ะคือเราก็อย่าลืม Deep Talk กับตัวเองด้วยเหมือนกัน
เรื่องนี้สำคัญมากเลยเนอะ
การ self talk การ Deep Talk กับตัวเองอะค่ะก็เหมือนการที่เราสำรวจจิตใจของตัวเราเองเนี่ยแหละแล้วก็คอยย้ำเตือนสิ่งที่เราคิดกับตัวเองอย่างที่เราชอบพูดถึงกันบ่อยๆใน Learn and Share ค่ะว่าการพูดกับตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นการพึมพำหรือว่าพูดกับตัวเองตอนทำอะไรเช่นเหมือนตอนที่มายทำสคริปต์เนี่ยมายก็พึมพำกับตัวเองเหมือนกันหรือว่าตอนที่เรานั่งพิมพ์งานตอนที่เราเลือกซื้อของแล้วก็มีการพูดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยถูกปะเนี่ยหรืออะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็ทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ลดความเครียดอีกอย่างคือการลืมได้ด้วย
หรือว่าการ Deep Talk อีกแง่มุมหนึ่งกับตัวเองก็คือการเขียนความรู้สึกของตัวเองออกมาการเข้าใจอารมณ์ของตัวเองการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเพราะถ้าเรารู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็คงจัดการมันได้ดีขึ้น
ใช่ เหมือนว่าเรากำลังจะเศร้าแหละแล้วก็ทำความรู้จักทำความเข้าใจกับอารมณ์นั้นเนาะเราจะได้แบบฉันกำลังเศร้าแล้วฉันก็จะรับมือกับมันยังไง
แล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยใช้วิธี Deep Talk กันบ้างไหมแล้วก็ Deep Talk ในรูปแบบไหนบ้างได้ประโยชน์ยังไงบ้างก็สามารถมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราได้นะคะเราก็เป็นคนสองคนที่พยายามจะหาวิธีหาเครื่องมือหาสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์มาแชร์กันอาจจะแบบถูกบ้างผิดบ้างถ้าคุณผู้ฟังคนไหนมีคำแนะนำก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะหรือถ้าคุณผู้ฟังคนไหนมีประเด็นที่คุณผู้ฟังอยากให้ไมค์กับพี่เจนพูดนะคะก็ทำให้ไมค์กับพี่เจนได้ไปศึกษาสิ่งต่างๆมาเหมือนกันเนาะ
บางอย่างเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะสามารถมา พิมพ์พูดคุยกันได้
อืม
แล้ววันนี้มากับพี่เจนก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android